สวัสดีครับ พบกับผมหยาที่ดินคุณภาพจังหวัดชัยภูมิโคราชขอนแก่นนะครับผม วันนี้พามาชมที่ดินนะครับ อยู่หลังเอกฟิชชิ่งนะครับตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับผม เนื้อที่ 10 ไร่นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ด้านหน้านะฮะ มีไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับผมล้อมรอบไปด้วยทุ่งนานะครับ แล้วก็เป็นสวนป่าที่ ชาวบ้านนะครับผมเขาออกมาทำไร่ทำนาแล้วก็มาทำบ้านสวนอยู่บริเวณนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับผม สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับ 195 เมตรนะครับ หน้ากว้าง 118 เมตร ถ้าเกิดจากที่ดินนะครับผมไป ชุมชนบ้านเล่านะครับ ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ 5 นาทีเท่านั้น ถ้าเกิดเข้าไปที่ สำนักงานเทศบาลเมืองชัยภูมินะครับ หรือว่าถนนคนเดินก็ 12 กิโลเมตรครับผมใช้เวลา 17 นาทีนะครับ ไปโรบินสัน 14 กิโลเมตรนะครับ 15 นาที นี่นะครับด้านหน้าเรานะครับ ฝั่งขวาบนของ จอนะครับ จะเป็นเอกฟิชชิ่งนะครับผม ที่ดินเราจะอยู่ด้านหลังเอกฟิชชิ่งเลย แล้วก็มี เถิบมาจากเอกฟิชชิ่งก็จะเป็นซุ้มไก่8เซียนนะครับผม บริเวณนี้นะครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับที่ออกมา อาศัยอยู่เนี่ยก็จะเป็น ทำบ้านสวนนะครับผมทำเป็นสวนเกษตรนะครับ พวกเกษตรทฤษฎีใหม่ๆนะครับ เกษตรผสมผสานนะครับผม มีการปลูกเห็ดปลูกไม้ยืนต้นนะครับ ปลูกไม้เนื้อแข็งนะฮะ นี่ที่ดินก็จะอยู่ด้านหน้าเราฝั่งขวามือตรงนี้เลยนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นทางสาธารณะครับผม ยาวไปจนไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่จะอยู่ด้านหลังซุ้มไก่นะครับ ที่ดินนะครับเป็นที่นานะครับ แล้วก็มีสระอยู่1จุดนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นที่นาทั้งหมดเลย บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับผม บริเวณนี้นะครับผมเคยมาตอนที่ หน้าร้อนนะครับ หน้าร้อนเลยเมษามานิดนึงช่วงกลางๆพฤษภานะครับ อากาศก็ยังถือว่าเย็นสบายนะครับผม อากาศค่อนข้างร้อนนะ ถ้าเราไปยืนอยู่ตรงบริเวณที่มีร่มเงาของต้นไม้เนี่ย อากาศก็จะค่อนข้างเย็นสบายนะครับ ยิ่งหน้าหนาวไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ทั้งหนาวทั้งเย็นนะครับ ที่ดิน 10 ไร่นะครับผม ราคายกแปลงนะครับ ขายยกแปลงเลยนะครับ จะอยู่ที่ 1,990,000 บาทนะครับ เนื้อที่ 10 ไร่นะครับผมไม่ต้องใช้ดินในการถมเพิ่มเข้าไปนะครับ เราแค่ ปรับนะครับ ปรับพื้นที่ในที่ดินนะครับ ให้มีบริเวณที่เป็นสระนะครับ บริเวณที่เป็นแปลงผักปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ บริเวณที่พักอาศัยเนี่ยก็จะอยู่เป็นจุดที่อยู่สูงที่สุดนะครับผม เราสามารถปรับดินนะครับ แล้วก็ ปรับพื้นนะครับ ปรับจุดที่เป็นสระนะครับ จุดต่างๆได้นะครับ ก็ทำให้ เรานะครับไม่ต้อง เอาดินนะครับ หรือว่าถมดินเพิ่มเลยนะครับเนื้อที่ 10 ไร่ ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะครับ ผมก็เขามีบริเวณที่เป็นจุดที่เป็นที่สูงนะครับสำหรับที่พักอาศัยเรียบร้อยแล้วนะครับ สร้างที่พักอาศัยแล้วก็บริเวณที่เป็นสระนะครับ บริเวณที่เป็นสวนผักแล้วก็บริเวณที่ ไว้สำหรับปลูกไม้ยืนต้นนะครับ จัดสวนได้ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นนี่ครับ หลังนี้เลย ผมสอบถามชาวบ้านแถวนี้มาแล้วนะครับ ก็ โซนนี้นะครับผมไม่มีประวัติเรื่องน้ำท่วมเลยนะครับ ซึ่งน้ำท่วมใหญ่ชัยภูมิเมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ผมก็ใช้ เส้นสวนสัตว์นะครับ ผ่านหน้าศาลมาแยกช่อละกานะครับ แล้วก็ วิ่งผ่านบ้านเซี่ยวใหญ่มาหน้าบ้านเล่านะครับ <laughs> หนีน้ำท่วมนะครับ โซนนี้นะครับสบายใจได้เลยนะครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอน การเดินทางจากที่ดินนะครับผมก็ รถเก๋งนะครับรถกระบะรถมอไซค์นะครับ เดินทางเข้าออกที่ดินได้นะครับ สะดวกนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ บ้านที่อยู่ด้านขวามือเนี่ยก็มีไฟฟ้านะครับ ดึงมาแค่นิดเดียวนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราจะหลังจากเราซื้อที่ดินแปลงนี้ไปแล้วเนี่ยถ้าเราจะ ปรับหรือว่าเราจะทำบ้านอยู่หรือว่าบ้านสวนนะครับ ก็มีไฟฟ้าแน่นอนครับ ดึงไม่ไกล ท่านใดนะครับหาที่ดินนะครับ เนื้อที่ ค่อนข้างกว้างนะครับ ประมาณสัก10ไร่นะครับ แปลงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เข้าชุมชนเข้าตลาดร้านค้านะก็ 5 นาทีนะครับ เข้าเมืองก็ประมาณ 10 นาทีนิดๆนะครับ ไม่วุ่นวายนะครับ อากาศดี ก็ขอฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับผม 10 ไร่บ้านเล่านะครับ 1,990,000 บาทนะครับ ราคายกแปลง ขอจบการรีวิวนะครับ ผมแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ